จากกรณีการเผาไร่อ้อยเพื่อเก็บเกี่ยวให้ทันปิดหีบอ้อยตามฤดูกาลนะครับประกอบกับช่วงนี้เนี่ยปัญหาด้านแรงงานที่ขาดแคลนจากการนำเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าติดโควิด สิบเก้า ปัจจุบันครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงมาตรการเข้มข้นในการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวชายแดนอีกครับวันนี้เราคงต้องไปพูดคุยกับท่านเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัทิราคุณเอกมรครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้สถานการณ์การตัดอ้อยในพื้นที่เป็นยังไงบ้างครับ
เออพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการปิดฤดูหีบอ้อยตอนนี้แล้วครับคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเราเปิดมาตั้งแต่ตอนต้นเดือนมกราคมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ถือถือว่าปิดหีบนะครับพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยว ครับก่อนหน้านี้การตัดอ้อยเป็นไปตามที่เราได้รณรงค์ไว้ไหมครับเรื่องการตัดแบบตัดเอ่อตัดสดฮะไม่เผา
ก็ก็เรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับสถานการณ์เรื่องของการเผา เป็นเป็นอ้อยไฟไหม้อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าปีนี้ มีจำนวนลดลงเยอะนะครับปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณสัก
ค่ะ
หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีการเผานะครับปีนี้ก็เหลือสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยต้องเรียนว่าท่านตั้งไว้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผานะฮะ
ครับ
ไม่อยากให้เกินนี้แต่ว่าในข้อเท็จจริงก็คง ต้องแก้ไขกันไปนะครับปีนี้ก็ถือว่าเรารณรงค์ร่วมกันทั้ง
ครับ
พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยแล้วก็ทางโรงงานด้วยกับภาครัฐนะครับก็ช่วยกันดูแลครับ
อืม
ก็จำนวนอ้อยที่ต้องเผาก็ลดลงไปเยอะครับ
ครับ
คิดว่าสถานการณ์ แต่ละปีในข้างหน้าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอืมเรื่องของแรงงานตอนนี้ที่เราขาดอยู่ครับมีผลต่อเรื่องของการเก็บเกี่ยวอ้อยไหมครับ
เดิมเรามีปัญหาเรื่องการนำเข้าแรงงานมากพอสมควรนะครับซึ่งเรา ได้เคยเจรจากับทางฝ่ายกัมพูชานะครับเมื่อในช่วงปลายปี ที่แล้วคือเดือนธันวาคมปีหกสามนะครับแต่ปรากฏว่า เราเราคือประเทศไทยนะครับก็มีสถานการณ์เรื่องของโควิด นะครับก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะครับแล้วทางภาครัฐเองฝ่ายบริหารเองก็แก้ไขปัญหาโดย ให้มีการเปิดขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวออนไลน์ นะครับซึ่งถึงวันนี้ตัวเลขของชาวกัมพูชานะครับ
ครับ
ที่มาขึ้นทะเบียนไว้ ก็ประมาณสัก สองหมื่น กว่าคนครับร่วม สองหมื่นเจ็ดพัน
อืม
คนครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์เรื่องของ แรงงานต่างด้าวในขณะนี้ก็คงยังไม่มีปัญหาครับ
อืมครับกังกังวลไหมครับคือตอนนี้มีคลัสเตอร์ใหม่ที่สมุทรปราการฮะทางด้านสระแก้วเรามีมาตรการยังไงเพิ่มเติม ไหมครับ
ก็ก็กังวลนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีมาตรการผ่อนคลายเยอะนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่มีบุคคลจากภายนอกก็อาจจะเข้ามาท่องเที่ยวเข้ามาซื้อของ นะครับซึ่งเรื่องนี้เราก็ตั้งรับครับตั้งรับอย่างเต็มที่แล้วก็ คิดว่าเป็นสถานการณ์ที่เราก็ต้องอยู่กับ กับภาวะของโควิด สิบเก้า ให้ได้นะครับ แล้วก็มั่นใจนะครับว่าจากนี้ไปเรื่องของวัคซีนก็ตาม เรื่องของมาตรการที่จะดูแลให้เกิดความปลอดภัยตามมาตรการสาธารณสุขก็ตามเนี่ย เราก็นอกจากรณรงค์แล้วนะครับ เราก็เชื่อมั่นว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของระบบเศรษฐกิจก็คงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ เพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บก็ต้องดูแลนะครับแต่ขณะเดียวกันเรื่องเศรษฐกิจเราก็ต้องทำนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าเราต้องตั้งการสูงแล้วก็ต้องเดินหน้า
ครับ
ตามตามวิถีชีวิตแนวใหม่ต่อไปครับ
ครับ เอ่อตอนนี้เนี่ยเนื่องจากทางรัฐบาลเนี่ยเริ่มผ่อนคลายทีนี้เรื่องของเศรษฐกิจเอ่อทางสระแก้วเนี่ยก็ถือว่ามีตลาดสินค้ามือสองขนาดใหญ่
อืม
เอ่อโรงเกลือเนี่ยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ต้องเรียนต้องเรียนท่านท่านพี่น้องประชาชนรับทราบเลยนะครับ ว่าตลาดโรงเกลือเราจริงๆไม่ได้ปิดหรอกครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของชาวกัมพูชาอยู่บ้างนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเรื่องของโควิด ก็ทำให้การเข้าออกแบบไม่ไม่ได้นะครับคือเข้ามาต้องมา
อืมครับ
กักกันหรือว่ามาควอรันทีนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตลาดโรงเกลือเปิดนะครับ โดยที่ ผู้ที่ค้าขายก็มีทั้งคนไทย แล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชาที่ ตกค้างอยู่ตั้งแต่รอบก่อนๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นแรงงานรุ่นรุ่นรุ่นก่อนหน้านี้ส่วนหนึ่งนะครับ รวมถึงอาจจะมีบางส่วนที่เป็นแรงงานที่ขึ้นทะเบียนไว้แต่รอบใหม่นี้ด้วยนะครับ ก็เรียนว่าเรามีมาตรการที่ดูแลเรื่องของโควิดเข้มข้น แล้วก็ในเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีมาตรการที่ทางภาครัฐเนี่ย
ครับ
ได้กรุณาจัดสรรวัคซีนมาให้นะครับ ซึ่งเราก็จะนำส่วนหนึ่งเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเนี่ยมาดูแลบุคลากรที่เกี่ยวข้องใน ตลาดโรงเกลือนะครับ ไม่ว่าเป็นผู้ค้าหรือว่าแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของในตลาดสดด้วย ในบูธต่างๆในตลาดโรงเกลือด้วย ตลาดโรงเกลือเรามีพื้นที่ประมาณ หกร้อย หกร้อย ประมาณหกร้อยไร่ครับ มีสิบตลาด
ครับ
นะครับ ซึ่งก็คิดว่า จำนวนคนที่เกี่ยวข้องคงหลายพันคนนะเฉพาะส่วนของไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวกัมพูชาก็ ประมาณเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
ครับ
ยืนยันว่าถ้าเป็นพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย ถ้าจะเข้ามาเนี่ยเราจะควอรันทีนนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเจรจาทำความตกลงเพิ่มเติมนะครับ กับทางกัมพูชา ตอนนี้อยู่ระหว่างนะครับคิดว่าคงจะได้ข้อยุติเร็วๆนี้
ครับ
ส่วนชาวไทยก็คงจะมีการป้องกันโดยการฉีดวัคซีน แล้วก็มีมาตรการตาม มาตรการปกตินะครับ ของมาตรการสาธารณสุขครับ
ครับอืมฟังดูแล้วเอ่อให้ความสำคัญกับตลาดโรงเกลือ
อืม
ค่อนข้างอยู่อันดับต้นๆนะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่จะเข้าไปเลือกซื้อสินค้าที่ตลาดโรงเกลือด้วย
ค่ะ
ยืนยันว่ามีความปลอดภัยครับ
คือ อืม
ครับ
ท่านคะ ในช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วด้วยค่ะ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ?
เอ่อก็คงเป็นไปตามนโยบายของรัฐนะครับนโยบายของรัฐส่วนเรื่องการจัดกิจกรรมก็คงจะมีการกำหนดพื้นที่ให้จัดนะครับก็ต้องเรียนว่าตอนนี้สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับเราประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะครับเพื่อกำหนดมาตรการให้เกิดความชัดเจนว่ามีพื้นที่ใดบ้างที่สามารถจัดกิจกรรมที่กำหนดได้นะครับ
อืม
ทั่วทั่วทั้งจังหวัดสระแก้วครับเราจะมีมาตรการที่ที่ได้หารือแล้วก็ตกลงให้เกิดความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับพรุ่งนี้ครับ
ครับอืมอยากให้ท่านพูดถึงหลายๆคนผมเชื่อว่าอาจจะอยากไปเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเองรวมถึงไปช็อปสินค้าที่ตลาดโรงเกลือด้วยนะครับ ได้มั่นใจเมื่อจะเข้าในพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วครับ
ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับจังหวัดสระแก้วเรา สถานการณ์โควิดรอบสองพูดง่ายๆแล้วกันนะครับว่ารอบสองเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องของคนป่วยโควิดเนี่ยเพียงห้ารายเท่านั้นซึ่งมาจากข้างนอกนะครับบางท่านก็เป็นคนที่ผ่านมาเพื่อจะออกไปทางฝั่งกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดำเนินการที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ไม่มีการ ว่างเว้นการติดเชื้อมาสี่สิบกว่าวันห้าสิบวันแล้วเพราะฉะนั้นยืนยันถึงความปลอดภัยนะครับในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสระแก้วนะครับอยากชวนชวนพี่น้องนะครับถ้าท่านใดสนใจมาท่องเที่ยวหรือมาช็อป ช็อปในตลาดโรงเกลือก็เรารับรองว่าของเรามีความปลอดภัยนะครับสามารถช็อปได้อย่างสบายใจนะครับแต่ทั้งนี้ก็ต้องเป็นไปตามมาตรการทางสาธารณสุขนะครับ
ครับ ร้านอาหารเปิดใหม่ก็เยอะอาหารก็อร่อยนะครับที่สระแก้วมั่นใจได้นะครับเรื่องของมาตรการเข้มข้นทีเดียวในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับวันนี้ขอบคุณท่านเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ